มาแอบดูปลา บ่อน้อยๆของฉัน ฝักบัวนะคะ ฤดูที่ฝักบัวแห้งกรอบ นี่ก็ซื้อมาลงแค่ 3 กระถาง กระถางละ 120 บาทนะคะ บัวหลวง เขาก็จะขึ้นตรงกลางตลอดแนวเลยแบบนี้นะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเหมือนแบบบัวตายอะ ตามาซ่อมข้าวนะคะ ข้าวตรงนี้ขึ้นไม่ค่อยดี ก็เลยไปเอาพันธุ์กล้าจากนาด้านหลังนะคะ มาซ่อม ดำนานะ ต้องดูแลนะคะ ดูแลตลอดนะคะ ดำนา ตาก็จะสูบน้ำจากนั่นแหละ บ่อน้ำข้างหลัง สระน้ำข้างหลังนะ โดยใช้โซลาร์เซลล์ซ่อมข้าวตอนนี้ ก็ตาบอกว่า รอบนี้ไม่รู้น้ำจะพอไหม เพราะว่าน้ำน้อยนะคะ ต้องปล่อยน้ำใส่ตลอด ดูมะม่วงของเรา ต้นเท่าเข่า แต่ออกลูกแล้ว เอากับเขาสิ มาละ เจ้าทุย
โอ้ นี่จะจูงขึ้นรถไปขายได้บ่ กลัวมอไซค์ขนาดนี้นะ
โอ้ เขากลัวมอไซค์
นี่ งั้นแหละ
แน่ ไอ้คำอีกอะ
รถก็คลาย
อันนี้ก็ขยัน
แกแปลงยิน เออ ไม่ต้องแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวให้จูงไปอยู่ด้วยกันเลย คำนี่เองนี่ ไปละแต่ละวัน เนี่ย เอาอีกละ ละมุด